้าดบนันิพาเบิง้งสายหนามพี่น้องสายหนามไลมาเบิงสิพาเบิงมาตัาง้งแตไสโอ้ยนี่เสียงจักจุดุ่นอยู่ซีเมนดูดสัง <laughs> ดูดน้ำพี่น้องดูดน้ำโอ้น่าเจ็้มที่จต้มเดนดูดเอาปลาอยู่น้องกำลังจะบบกไก่สิบบกเลยเด้อพี่น้อง เออปลากำลังเลนไปเลนมาสว่วนกันอยู่โอ้โหตัวตัวบางใหญ่เนาะนี่ปลานิลนหรือว่านี่เนาะโอ้ขาบางยิงบังยิงปลาไน่ปลาไน่ผมเดินๆยังเอาอยู่พูดพูดๆปลาไน่ตัวนั้นแหงใหญ่นะเอาเอาเอาอูเบอรู้บ่เนี่ ยังเอาไ่ได้ยังจงโัเห็นบ่ปลาดูตัวบลกใหนี่น <registry> yeah. ั่นาดูโอ้จับเราไม่จะของน้องอะจับดูเออปลาเรมีปลาใหญ่หลายเนาดูููููููู้่นููงูููู่มููููู้โูููููููู่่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  เริ่มเม็ดต so, ัวปลาเลยเด้อป <It> ูบ oh, <it> ิ <Lord. S 2> ่งรูลองร้อยอยู่ในน้ำปลาเริ่มแล้วเริ่มแล้วมาแล้วมาแล้วนี่นั่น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 เห็นบ่เห็นบ่อบ่หัวสักกี่ดีน่ะโอ้ปลากำลังกำลังเต้นพี่น้องบึ้มบําบึงบําอยู่นี่โอ้โูแล่นลงมาเลยแล่นลงมาเลย <เ> <osc> Pick them. Pick them like ท่นบ่ท่นบ่ท่นบ่จับรถแล้วป่านนี้นดเอารถเ่ทั้งหลังว่นี่ขึ้นมาแล้วรูรูเป็นตะมวนเนบ่านนี้ป๊บเป็นตะมวนหนโน่บ่านี่โอนบ้มำบ้มำเลย มาปนัยเขาน่ะมาะ ained. อีกปนัยข้ามนะนี่ได้อีกแล้วป่าตัวนั้นสิใีไงลื่นตัวนี้อีกโอ้โธ่โอ้อันนี้ปลาญาไงนี <c red its> ano, ่นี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 ่อันนี้ปัญญาไงโอ้โจจะหลุดมือยใช่ใช่โอ้ใหญ่ นั่นนั่นนั่นเอ้าเอ้าโอ้ยจับจุกนั่นนีนบอกินกับกองไฟกินกับกองพื้นกองไฟพี่น้องปลาข่อยใหญ่เลยนี่ปลาปลาข่อยใหญ่ต้องจอดโอ้ปลาข่อยใหญ่อยู่ไซส์แหละอยู่น้องจอกวันี่มาเด้อพี่น้องมาเด้อ ส,ส่อนๆน,นี่วูไฟควนัวนกลุ่ม